พี่น้องป้องปาย พ้อกันคราวแลง <laughs> พ้อกันคราวแลงพี่น้อง ถอดแว่นก่อนบ่เห็นหุง ยายบลสายตาสั้นเด้พี่น้อง ถ้าจะเบิ่งถ้าจะอ่านนี่หยังนี่ต้องใส่แว่นแต่ว่าคันเบิ่งไกลๆคันใส่แว่นจะบ่ชัด พ้อกันคราวบ่ายคราวแลง sweden บ้านเฮาดึกแล้ว แล้วบนจะมาเว้า ประเด็น เรื่องคอมเมนต์ เรื่องที่ยายบลเฮ็ดคลิปไป คลิปแรกของมื้อเช้านี่พ่อใหญ่ก็ได้เวลาขึ้นมากินกาแฟเด้พี่น้อง มากินกาแฟอาหารว่างแล้ว ยายบลสังเกตเบิ่ง ยายบลนี่เป็นคนที่สังเกตแล้วก็วิเคราะห์เด้พี่น้อง หลังๆมานี่ มันเริ่มมีดราม่าเข้ามาเริ่มมีคอมเมนต์แปลกๆหลังจากที่ยายบลบ่ได้มีคอมเมนต์แบบ เข้ามาแบบดราม่าหรือว่า ย้อนแย้งหรือว่า แบบแซะๆมาโดนเติบแล้ว มานี่ระยะหลังๆมานี่มันเริ่มมีคอมเมนต์แบบ แปลกๆชอบเข้ามาแซะเฮาเอาช่องโหว่ตรงนั้นตรงนี้ เก็บข้อมูลเฮาแล้ว พอเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบที่เฮาเว้าไว้ปึ๊บมันจะแซะเข้ามาแม่นบ่ มันจะแซะเข้ามา บัดนี้ยายบลผัดเอามาเป็นคอนเทนต์ ยายบลผัดเอามาเป็นคอนเทนต์เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นการต่อยอดคลิป แล้วก็เป็นการต่อยอดรายได้จาก YouTube แม่นบ่ล่ะพี่น้อง คือถ้ามีดราม่านี่บางคนก็อยากรู้ว่ามันเรื่องอะไรเขาดราม่ากันเรื่องอะไรแม่นบ่อันนี้คือเป็นนิสัยของคนไทยอยู่แล้ว บางคนเขามาเบิ่ง อ๋อเขามีเรื่องกันแบบนี้เขาก็เลี้ยวไปเขาก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไร แต่บางคนเขามาเบิ่งแล้วก็แบบว่า เห็นใจเฮา สร้างมันต่อยายปล่อยผ่าน บางคนเขาว่าเขาอาจจะ อันปัญญาอ่อนบ่ยายเขาอิจฉาบ่ยาย ปล่อยบ้างเด้อยายอันนี้ก็คือความคิดเห็นที่คนที่ดูแล้ว แสดงความคิดเห็นให้เฮารู้ว่าเขาแสดงความคิดเห็นแบบใดบ่ให้เฮาปล่อยผ่านบ่ให้เฮาปล่อยวางยายบลก็เลยว่า ยายบลก็ตอบแต่ละเม้นไปเนาะว่าบ่เป็นหยังถ้าคลิปใดบอกว่าอย่าซีเรียสยายอย่าเก็บมาใส่ใจปล่อยผ่านนะยายนู่นนี่นั่น ยายบลก็จะว่าบ่เป็นหยังเพราะว่ายายบลก็บ่ได้คิดอีหยังนะคะบ่ได้แบบว่าซีเรียสไม่ได้โกรธไม่ได้เครียดบ่ได้เป็นแบบอีหยังอะนะแต่เราหยิบ ประเด็นนั้นคอมเมนต์นั้นมาเป็นคอนเทนต์ต่อก็คือ มันเป็นเรื่องดราม่าเนี่ยคือ มันเป็นปกติของคนโซเชียลอยู่แล้วมันเป็นปกติของคนที่อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไร มีช่องมีหยังอะเนี่ย คนโซเชียลพี่น้องคนสาธารณะ ช่องใหญ่ๆเขาก็มีคือกันช่องดาราช่องนักร้องช่องหยังทุกมื้อนี่นั่นแฮงโอ้ยเว้าหยังขึ้นเป็นดราม่าเป็นประเด็นเป็นอันนั้นอันนี้ดาราก็ได้นักร้องก็ได้จักอันใดเนาะ บัดนี้เฮาก็เลย เอามาคิดใจตัวเองมา ช่องเฮาหน่อยๆซ้ำนี่ก็มีซ้ำนี่ล่ะ ก็บ่ได้หยังมากมายก็เอามาเป็นคอนเทนต์ แล้วเขาก็คิดได้แบบนี้แบบนี้จังซี่นะ บัดนี้ ยายบลก็เลย เอาเม้นที่อันเมื่อเช้าแบบที่ว่าพิมพ์ยาวๆที่แรกใส่ account ว่าดีเจ เพราะยายบลเอามาเป็นประเด็นเอามาเป็นคอนเทนต์ เอาขึ้นหน้าโปรไฟล์ คลิปแม่นบ่ หน้าโปรไฟล์คอนเทนต์คลิป ลง YouTube เพิ่นก็เข้ามาเบิ่งเจ้าของนั่นละไอ้ผู้เจ้าของ account อันโปรไฟล์อันดีเจนั่นละ ก็เข้ามาเบิ่งแล้วบัดนี้เพิ่นก็มาเม้นต่ออีก เม้นต่ออีกแต่ไม่ใช่ว่าใน account โปรไฟล์ดีเจนะเป็นโปรไฟล์ account ปลายฟ้าบัดนี้พี่น้อง เป็น account ปลายฟ้าอาจจะมีหลายเครื่องหรือหลายซิม ที่เขา ลงไอ้ ลงชื่อเข้าใช้อ่ะ ไว้ ลง account ไว้ ก็เอามาเม่นต่อ เม่นพ่อเฮาตอบเม่นไปปุ๊บ ก็เอามาเม่นต่ออีก คือแบบว่ามาต่อปากต่อคำ คือมาต่อปากต่อคำต่อปากต่อคำเฮาอ่ะนะพี่น้อง แล้วก็ ยายบลก็เลยว่า ถ้าผู้ใดไปอ่านเจอคอมเมนต์ที่ยายบล ตอบกลับปุ๊บนี่ พี่น้องยายบลต้องขอโทษเด้อที่ยายบลใส่คำหยาบคายใส่คำบ่สุภาพตอบเมนต์นั่นไปเพราะว่ายายบลรู้แล้วว่าคือใคร ยายบลรู้ว่าคือไผ มันเป็นคู่เขาเอิ้นมาอย่างคู่กัด เขาเกิดมาเพื่อจะมากัด มา จิกกัดพวกเมียฝรั่งที่อยู่เมืองไทยอยู่บ้านนอก เป็นเมียฝรั่งเมืองนอกแต่ว่า ถ้าได้บินข้ามประเทศมาอยู่น้ำผัวประเทศนอกผัวประเทศนอกบินข้ามไปหาอยู่เมืองไทยเมียอยู่เมืองไทยอยู่บ้านนอกบ้านนาได้บินข้ามมาหาผัวอยู่เมืองนอกเนี่ย คือเขาจะแบบรับไม่ได้ คือเขาสิรับบ่ได้ เขาจะพยายามเข้ามาเก็บข้อมูลแล้วก็เอาไว้ถ้ากัดจิกเวลามีช่องโหว่ มีช่องโหว่แบบใดบัดติคือจังยายบลเว้าไว้ก่อนสิมาแม่นบ่ยายบลว่าเป็นอันปีนี้พ่อใหญ่เราอาจจะเราว่าสิบ่รับงานจ็อบขับรถเก็บขยะ เราว่าเราสิอัน ขับตั้งแต่รถนักเรียนช่วงปิดเทอมแล้วเราก็สิพาไปหาเที่ยวไปหันไปนี่ได้อยู่แดดูอยู่นำเฮาดูแล take care เฮา สิพาไปเที่ยวไปหันไปนี่ ก็อาจจะอันพากันไปเที่ยวประเทศนั้นประเทศนี้ อาจจะเอารถอัน บ้านรถหยังไปนอนไปเรื่อยเที่ยวไปเรื่อย ระยะช่วงที่เราปิดเทอมอหย่างน้อยยายบลก็เคยบอกไว้ เพราะว่าเฮาก็เว้าไปเปื่อยกันกับพ่อใหญ่ไว้ อันนี้ก็เลยเฮาก็เลยมาบอกในช่องในคลิปแม่นบ่แกก็จะเก็บข้อมูลหมู่นั้นมา เก็บข้อมูลหมู่นั้นมาแล้วแกก็ เอามา แซะเฮาเด้เอามาแซะเฮาเพราะว่ามันเป็นช่องโหว่เพราะว่าเราไม่ได้ไปเพราะว่าเรามาแล้วเรามาอยู่แต่กับบ้าน แล้วพ่อใหญ่ก็ว่าสิบ่ไปขับรถนักเรียนแล้วบ่ไปขับรถ รับจ็อบเก็บขยะแล้วบัดไปยายบลก็ไปนำเล่า เขาก็เลยคันเขียว เขาก็เลยคันเขียวแล้วบัดนี้อันก่อนยายบลก็เว้าเรื่องว่าขอเงินขอหยังนี่เนาะเรื่องปัญหาทางบ้านมีนู่นนี่นั่นแล้วก็ ว่า ก็มีเม่นมาว่าเฮาอ่ะ ขอเงินเอาเงินฝรั่งเฮ็ดงานงกๆแล้ว ทางบ้านมีปัญหาก็ส่งเสียให้ทางบ้านนู่นนี่นั่นยายบลก็เลยเอามาเป็นประเด็นเอามาเป็นคอนเทนต์ว่า แม่นฝรั่งเฮ็ดงานงกๆแต่ว่ายายบลบ่ได้เอาเงินฝรั่งที่เฮ็ดงานงกๆอ่ะไปให้ลูกเต้าทางบ้านเมืองไทยถลุงเด้ออย่างเนี่ยมันก็เริ่มนะมันก็เริ่มมีประเด็นเริ่มมีดราม่ามาเรื่อยๆจนณตอนนี้หมู่เจ้าฮู้บ่ อีคนที่มันใส่แอคเคาท์ว่า ดีเจน่ะนะ มันมีแอคเคาท์ต่อมาอีกมันกะโตมันนั่นล่ะมันบอกว่าอย่าฟ้าวบอกมันเด้ออีหยังน่ะรับบ่ได้แม่นบ่กับคอมเมนต์เนี่ย กับคอมเมนต์ที่มันเม่นมาน่ะอย่าฟ้าวบอกมันเด้ออีหยังเสีย แต่ว่าบ่แม่นโตแอคเคาท์อีดีเจเป็นแอคเคาท์ของอีปลายฟ้า แต่มันโตอีเดียวกัน ยายบลก็เลยมากูรู้แล้วว่ามึงเป็นไผ ยายบลก็เลยจับมาเว้าให้กับเพื่อนๆฟังนะตรงนี้นะคะว่าถ้าผู้ใดเขาไปอ่านเจอหรือบ่เจอก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าถ้ายายบลบล็อกไปแล้วคอมเมนต์มันอาจจะลบไปนะคะพี่น้อง มันก็จะเหลือตั้งแต่อีตัวที่โปรไฟล์ที่ยายบล เอาขึ้นไว้หน้าอันนั้นน่ะหน้าไอ้ คอนเทนต์น่ะ มันจะเหลือตัวนั้น อาจจะในใต้เมนอาจจะลบ มันอาจจะลบโดยอัตโนมัติเพราะว่าถ้าเฮาบล็อกตัวใดบล็อกผู้ใดเนี่ยมันจะลบโดยอัตโนมัติเด้พี่น้อง อาจจะเหลือแต่คอมเมนต์ของยายบลหรือสิลบแต่ของเขาก็บ่รู้หรือสิลบนำกันเบิดก็บ่รู้เพราะว่าถ้ายายบลบอกแล้วยายบลก็บ่สามารถเห็นคือกันนะคะบัดนี้ก็เลย ยายบลก็เลยว่าบ่ต้องเอาไว้บ่มีประโยชน์บ่มีสาระบ่มีหยังเลยกลายเป็นว่า มาต่อปากต่อคำเถียงกันให้คนที่บ่รู้ว่าเฮาเป็นจั่งใด มองเฮาในแง่บ่ดีเพราะว่าเราใช้คำพูดที่ ไม่สุภาพนะแม่พี่น้องก็คือเพราะว่าคนแบบนี้เฮาเว้านำดีบ่ได้ ยายบลฮู้แล้วว่ามันผู้ใด มันเคยกัดมันเคยจิกมันเคย เกาะช่องยายบลมานี่จักว่าเท่าใด จนยายบล ได้เลิกลากับมันไปก็คือ ยอมยกธงให้มันอ่ะให้มันชนะไปแล้วยายบลก็บอกยายบลก็บ่ไปสนใจเพราะว่า ยายบลรู้แล้วว่า มันไม่มีค่าอะไรสำหรับเราเลย มันไม่คู่ควรที่เราจะไปต่อปากต่อคำด้วยนะพี่น้องมันเหมือนมันปัญญาอ่อนเกินน่ะ มันปัญญาอ่อนเกินน่ะ นี่ที่จริงยายบลว่าจะเอามา ต่อเป็นยอดคอนเทนต์เมื่อละคลิปละหยังไปพอมีสีสันแต่มันไม่ใช่ กลายเป็นว่ามันไม่ทำอะไรเลยวันๆน่ะ เนี่ยมือเนี่ยได้บนสังเกตบ่ล่ะมันบ่เฮ็ดหยังเลย มันพอเฮาตอบมันไปปุ๊บมันก็ตอบมาปั๊บตอบมันไปปุ๊บมันก็ตอบมาปั๊บคือมันมาต่อปากต่อคำถ้าเป็นคนที่มีจิตสำนึกเป็นคนเต็มบาทเต็มร้อยอ่ะ ถึงสิเป็นคนที่ขี้อิจฉาหรือเป็นคนจังไหนก็ช่างเขาต้องมีจิตสำนึกสักนิดนึงแหละพี่น้องต้องมีจิตสำนึกสักนิดนึงรู้จักละอายแล้วก็จบไปไม่ต้องมาต่อปากต่อคำแต่นี่ไม่ใช่ คือเขาจะต่อปากต่อคำมันก็เป็นเมียฝรั่งคือกันล่ะพี่น้องมันก็เป็นเมียฝรั่งแต่มันสร้างเรื่องว่ามันไม่ได้เป็นเมียฝรั่งมันเป็นหมอนวดมันทำงานอยู่ภูเก็ตมันรู้นิสัยยายบลมันสิมันรู้อีหยัง คือมันติดตามในช่อง YouTube ยายบลมาแล้วมันก็หาข้อมูล ก็บ่รู้กันว่าทำไมมันถึงมา บ่ไปผุดไปเกิดอ่ะ มาค่อยกัด จิกมาค่อยแซะค่อยหยังค่อยเกาะกระแสเฮาค่อย แล้วก็ พอไหวเฮาแล้วก็ไปนั่งเว้าอยู่ช่องเจ้าของเด้ช่องมันเป็นช่องเล็กๆโดนปิดไปหลายหลายช่องหลายหลายอันแล้วพี่น้องมันสร้างช่องมาจากว่าจากช่องแล้ว แต่ไม่สำเร็จคือแบบมันไปเที่ยวด่าเที่ยวว่าเที่ยวกัดเที่ยวว่าผู้นั้นผู้นี้เขาก็รายงานไปแม่นบ่พอรายงานไปอย่างสิเขาก็ทาง YouTube เขาก็จะแบนช่อง ก็ไม่สามารถจะเข้าไปอัปโหลดจะเข้าไปทำอะไรได้เลยกับช่อง YouTube มันก็ต้อง ซื้อโทรศัพท์หรือซื้อซิมใหม่ มาเปลี่ยน account ใหม่ เปลี่ยน Gmail เปลี่ยนหยังใหม่สร้างช่องใหม่ แล้วก็คือเก่าล่ะเพราะว่าเขาเป็นนิสัยแบบนั้นเขาก็เที่ยวไปหาแขวะผู้นั้นหาแขวะผู้นี้ ก็จะใช้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนโปรไฟล์ไปทั่ว ไปหาว่าคนไปทั่วคือเขาเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งด้วย คนผู้นี้ เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งด้วยนะหน้าตาก็อัปลักษณ์จิตใจก็ยังอัปลักษณ์อีกพี่น้อง หน้าตานี่อุ้ย ผีปั้นหลุดจังไดก็จังสั้นล่ะอันนี้บ่แม่นว่าเขาบ่แม่นบุรีเขาเด้พี่น้อง จริง จริงเลย เขาเป็นคนที่อัปลักษณ์ทั้งหน้าตาและจิตใจ เกิดชาติหน้าชาติใดเขาก็คือสิบ่ได้เป็นสวยสดงดงามบ่ได้เป็นนางฟ้าดอกเพราะว่าเขา เกิดมาอัปลักษณ์ทั้งจิตใจทั้งหน้าตาพี่น้อง ยายบลก็เลยว่ามันไม่คู่ควรกับเราหรอกบ่สมน้ำสมเนื้อกัน เพราะว่าเขาอ่ะ เหมือนคนปัญญาอ่อนเหมือน เป็นโรคจิต เดี๋ยวมาต่อยอดไม่ได้แล้วล่ะ หาอันใหม่ซะเนาะ <laughs> พี่น้อง เขาบอกอันไหนไป เขาบ่เฮ็ดตามจังที่เขาบอกไว้มันก็เอามาว่ามันก็เอามาแซะกับว่าเขาขี่คุยคุยอยู่เทิงดาดฟ้ามันว่าคุยอยู่เทิงดาดฟ้าผุนกวนที่มาคุยอยู่เทิงดาดฟ้าผุน คุยแล้ว คุยแล้วบ่อนเป็นจังคุยยัง ยายบงก็เลยมาจับจุดได้ว่าเป็นไผ ยายบงก็เลย โอ้ยแห่งแต่ จับหัวครับเก้าอีก ยายบงก็เลยสิจบ พี่น้องจบ เอาหาคอนเทนต์ใหม่มาเว้าเอาหาคอนเทนต์ใหม่มานำเสนอ บางทียายบลเว้ายายบลก็บ่ไปเว้าก้าวก่ายเรื่องของคนอื่นอยู่แล้วบ่ได้เอาเรื่องของคนอื่นมา สร้างคอนเทนต์อยู่แล้ว เกี่ยวมาสร้างคอนเทนต์เป็นคอมเมนต์ คอมเมนต์เขาก็มาก่ออยู่ในท้องของเขาในพื้นที่ของเขาเขาก็แค่หยิบดันขึ้นมาซื่อๆแต่มันนี่บ่ดันหรอกฝังมันไป ฝังมันไปมันได้ไปผุดไปเกิดหรือบ่ไปผุดไปเกิดกันมันจมดินให้ดินนั่นแหละเนาะพี่น้อง เอาซ้ำนี่แหละยายบลกินอันนี้ละ มันฝรั่งต้มกะทิพี่น้อง บอกเต้าเราแกง <laughs>